สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมมอเตอร์ไซค์นะผมเป็น EP ที่3นะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมเดี๋ยวแป๊บนึงปิดหมวกเครื่องบินกัน เพราะจะได้ไม่ต้องมีโฆษณานะผม มาเดี๋ยวเรารอให้มันอัปโหลดก่อน นี่เราได้สุ่มแล้วว่าจะได้อะไรนะผม โอ้โหได้คันเดียว มา ด่านเดิมเล่นเติม แบบเดิมนะผม มัน ไม่ได้เล่นนานแล้วเดี๋ยวก่อน นี่ไปเรื่อยๆนะผมไปเรื่อยๆ มุดซ้ายมุดขวา เราแพ้แน่นอนโอ้ มันรูนิดเดียวจะไปยังไงอ่ะ ไปยัง ไป โอ้เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาพร้อม พร้อมนะครับจังหวะนี้ ก็มาดิครับ เอามาดิ อ๋อ โอ้รูนิดเดียวอ่ะเมื่อกี้โอ้โห มา พร้อมหนึ่งสองไป โอ้โหถนนมืดด้วยตรงนี้นะผม ถนนมืดนะผม โอ้โหมาแล้วมาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันไม่เห็นนะเอาจริง เอาใหม่นะผม เอาเป็นแข่งบ้างดีกว่าแข่งเดี๋ยวหาก่อน เป็นแบบแข่งดีกว่านะ โอเคจะแข่งกับประเทศเลยไทยกับ โหอเมริกา ไทยกับอเมริกานะผม โอ้โห เราต้องห้ามชนนะทุกคนโอ้โหแล้วเป็นถนนมืดด้วย โอ้โหครั้งนี้รู้สึกผิวนะผม แต่ว่าอีกไม่นานมันจะไม่ผิวแล้วนะผม โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่ โอ้โหมันไปเร็วแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อน มันไปเร็วแล้วมันไปเร็วแล้วไม่ได้แล้วเอ้า เอ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนี้ เหมือนมันกำลังจะ ถ้าเราใช้ speed ได้ไหม โอเค ตอนนี้เรานำแล้วนะผม โอ้โหไม่ได้อะเดี๋ยวก่อน มันจะแพ้มันจะชนะเราอะดิทุกคนตอนนี้มันกำลัง ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมโอ้โห จะที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งโอ้โห ที่หนึ่งหรือเปล่า เมื่อกี้ไม่รู้มันเข้าพร้อมกันหรือยังไงนะครับผม น่าจะที่หนึ่ง มันต้องอย่างนี้สิ ต่อไปจะเป็นไทยกับอะไร โปรตุเกสไทยกับโปรตุเกสนะผม หนึ่งสองป้าย ยกล้อขับ อย่า ขับแบบเฉยๆดีกว่า หนึ่งไปไปไป หุยเมื่อกี้ โอ้โหไม่รอดอ่ะตรงนี้ไม่รอดเดี๋ยวก่อนโอ้โหไปไกลแล้วเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหมันยังชนะเราได้เดี๋ยวก่อน มาดิ โอ้โหไม่รอดว่ะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่ ผมไปไกลแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะแพ้ไม่ได้จะแพ้ไม่ได้จะแพ้ไม่ได้ ยกล้อเลย เออมันต้องอย่างนี้ดิ โอ้โหมันรอดไม่ผ่านเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันจะตายเดี๋ยวก่อน โอ้โหมันมาก่อนเรา เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่ ไทยกับอะไรรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายนะผมไทยกับอินเดีย ไทยกับอินเดียนะผม ไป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  โอ้ โหอะไรนะเดี๋ยวก่อน เออมันตายเดี๋ยวก่อนโอ้โหไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องแซงต้องแซงเอามา แซงอินเดีย แซงอินเดียได้ เออมันต้องอย่างนี้ดิ นี่นะผม อันดับหนึ่ง อันดับที่หนึ่งนะผม ต่อไปไปแข่งต่อไปไม่แข่งแล้วจับเวลาดีกว่า เอาแบบเดิมนะผม แบบนี้ดีกว่า มาพร้อมแล้วทุกคน ขี้เกียจยกล้อนะผม เออนะผมตอนนี้ โอ้เมื่อกี้เฉียดฉิวเฉียดฉิว โอ้โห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 ไม่รอดว่ะทุกคน ไม่รอดอ่ะ มันเร็วจัดเนี่ยเมื่อกี้ทุกคนนะครับผม เร็วจัดมันเร็วจัดเมื่อกี้เดี๋ยวก่อน มาเอาใหม่ ไปไปไป ไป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 เรื่อยๆนะผม โอ้โหไม่รอดว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะผม ไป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 เรื่อยๆนะผม ไปไปไป มี300โอ้โหไม่ถึง400ว่ะ โอ้โหไม่รอดว่ะเดี๋ยวก่อน โอ้ มาเอาใหม่เอาใหม่ ไปไป โอ้โหไม่รอดว่ะ เอาใหม่นะผม มา โอ้โห ดูนิดเดียวมองไม่ทันเหรอเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเราต้องเอาให้ดีที่สุด เอาใหม่ มา ตอนนี้นะผม มาแล้ว12เพชรเพชรโอ้โหกลางคืนด้วย กลางคืนซะด้วยตอนนี้นะผม โอ้เสียดายของเมื่อกี้ โอ้โหนิดเดียวเองเมื่อกี้นะผมกี่วิไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะผม เอาใหม่เอาใหม่นะผม เอ้า โอ้โห ไม่ได้ไม่ทันว่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนเอาใหม่ เอาใหม่ปะ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆทุกคน เนี่ยขึ้นไปแล้วเดี๋ยวก่อน เออนี่มันต้องอย่างนี้ดิ เอาใหม่ ไปแข่งแบบเอาอันอื่นบ้างดีกว่า แข่งแบบอื่นนะผมต่อไป เอาแบบเดิมดิ เอาแบบเดิมที่แบบตอนแรกที่เราเล่นนะอยากรู้มันเป็นไงก็เหมือนเดิมอะนะผม อ๋อนี่มันจะเป็นแบบเส้นชัยนะผม อันนี้คือนับเวลานะผม ลดเวลาไปเรื่อยๆนะผม เออไม่ชนเลยนะผม ครั้งนี้ไม่ชนเลยนะผมอันนี้มันเป็นแบบไอ้นี่นี่แบบ มันจะลดเวลาไปเรื่อยๆให้เราแบบมันเหมือนกดดันอะนะผมด่านนี้ อ่ะ เอากลับเป็นด่านเดิมดีกว่า อยากแต่งอะโดน มันแมทหมดแล้วนะผม ล้อ เออ 35แค่นั้นแหละพอแล้ว เออ มันต้องอย่างนี้ดิ เดี๋ยวขอดูลายสวยๆก่อนนะผม ลายหัวกะโหลกเท่ ลายไหนดี ให้ทุกคนโหวตนะผมลายหนึ่งหรือลายสองนะผม ลายที่หนึ่งคือหัวกะโหลกลายที่สองคือลายไฟนะผม ถ้าอันใครคอมเมนต์ว่าลายไหนเยอะสุดผมจะครั้งหน้าผมจะเอาลายนั้นนะผม ครั้งนี้ขอใช้ลายไฟก่อนกัน ไป ลงสนาม เอาเป็นแข่งกับประเทศอะไรดีไทยกับ อังกฤษโอ้โห อังกฤษอีกแล้ว ไปไปไปตอนนี้นะผมโห คือ มันต้องดูมุมให้ดีๆไม่งั้นเดี๋ยวเนี่ยโหเนี่ยเกือบแล้วนะผมเพราะว่ารถมันเยอะ โอ้โหตายเลย
สั่งให้แล้ว
ตอนนี้นะผมคือเราก็ต้องไปเรื่อยๆโอ้โห มันเราจะแพ้ไม่ได้ตอนนี้เราจะแพ้ไม่โอ้โห ไม่ได้เดี๋ยวนะ อุตส่าห์แต่งรถมันก็ดีเลย แข่งอังกฤษก็ได้นะผม ขับมุมอย่างเดียวนะมันโกง เอา นึกว่าเส้นชัย ตอนนี้นะผมคือ แต่งรถแล้วกัน ดูรถด้วย ได้ตังค์ด้วย ลายไฟนะผม สีเดิมมันก็ เอาสีเขียวดีกว่า ชอบสีเขียว พอไหม โอ้สวย มันต้องอย่างนี้สิ อย่างนี้สวยนะผม ลงอันนี้มันจะเท่ ลายกะโหลกกระเท่นะขอดูลายก่อนนะทุกคนว่าจะลายอะไร ถ้าเป็นอันนี้มันก็สวย อันนี้แล้วกัน เอาแค่นี้แหละนะผม อ่ะเพิ่มนะผม3ลายนะผม ลายที่1คือหัวกะโหลกลายที่2ลายไฟลายที่3ลาย คล้ายๆลายซับเวย์แล้วกันอ่ะ ถ้าใครโหวตอันไหนเยอะสุดผมจะเอาอันนั้นนะผม ก็เป็นประมาณนี้นะผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าอยากให้คลิปหน้าผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมบ๊ายบาย